อัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ปฏิบัติการเชิงรุก บูรณาการตรวจแรงงาน สร้างการรับรู้มาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา และเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมปฏิบัติการตรวจหาสารเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประเภทกิจการรับส่งพัสดุสิ่งของ บริษัทขนส่งในระบบโลจิสติกส์ จำนวน สาม แห่งในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา โดยเป็นการปฏิบัติการบูรณาการตรวจร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเวลา สิบนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมการประชุมคณะทำงานโต๊ะขาวยาเสพติดจังหวัดพะเยาครั้งที่สี่ พร้อมทั้งสรุปผลการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการป้องกันยาเสพติด ในการออกตรวจสถานประกอบกิจการรับส่งพัสดุสิ่งของ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมการประชุมบูรณาการและขับเคลื่อนการบริหารจัดการชายแดน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล วี ซี เอส และทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรม ในการส่งเสริมและสืบสานคุณค่าเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่เมือง ด้วยการแต่งกายผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าทอ ผ้าถิ่น ตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน